สวัสดีครับ พบกับช่องมนุษย์ตะขาบนะครับ ช่องของคนบ้ารองเท้าวิ่งศึกสายเลือดจะพูดว่าเป็นศึกสายเลือดเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า ถ้าจะต้องเลือกกันจริงๆ จะเลือกคู่ไหนนะฮะไม่เน้นสเปคนะฮะเน้นความรู้สึกล้วนๆนะครับกับ Asics รุ่น Max Cushion ทั้งคู่นี้นะฮะก็เป็นรองเท้าที่อายุยืนยาวทั้งคู่นะครับ ทั้ง Nimbus ที่ออกมา ยี่สิบห้า รุ่น และ Kayano ที่ออกมาถึง สามสิบ รุ่นแล้วนะฮะ Kayano และ Nimbus เนี่ยผมได้ยินชื่อมานานตั้งแต่ผมเริ่มวิ่งนะครับ ไปถามเพื่อนหลายท่านนะฮะที่ว่าเคยวิ่งมาเขาก็จะแนะนำว่า Kayano Nimbus สิ Kayano Nimbus สิประมาณนี้นะฮะแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ลองนะฮะในช่วงแรกๆ เพราะว่าไปติดใจกับค่ายเครื่องหมายถูกซะก่อนจนแล้วจนรอดนะฮะเคยลอง Kayano ยี่สิบหก มาทีหนึ่ง Kayano ยี่สิบหก เนี่ยก็วิ่งได้ feel แบบแน่นๆ ปักๆ เลยนะครับ แบบว่าค่อนข้างแน่นแข็งนะฮะก็แล้วก็ไม่ได้ลองอีกนะครับ จนมา สอง รุ่นนี้นะฮะ Kayano สามสิบ และ Nimbus ยี่สิบห้า ก็ได้ลองนะครับ ก็รู้สึกดีทีเดียวทั้งคู่นะครับ เริ่มแรกเอาเริ่มมาจาก Kayano ก่อนละกัน Kayano วันนี้จะมอมหน่อยนะฮะไม่ได้ซักล้างนะครับ จะดูมอมแมมนิดนึง Kayano เนี่ยก็เป็นรองเท้า stability หรือรองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะ ซึ่งคนธรรมดาก็ใส่ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเท้าล้มเท้าแบนอย่างเดียว ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันดันอุ้งเท้าบ้างนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงกับก่อความรำคาญ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้พลาสติกแข็งโดยตรงดันขึ้นมานะครับเขาจะใช้โฟมแยกส่วนกันนะครับ อันนี้ก็ยังใช้โฟมแยกส่วนเช่นกัน คือจะมีโฟมแบบแข็งเป็นพิเศษ แน่นเป็นพิเศษ และโฟมแบบนุ่มนะฮะ โฟมแน่นเนี่ยก็จะไว้ตรงด้านในอุ้งเท้าเพื่อกันเท้าล้มนะครับ ในขณะที่โฟมอันนี้ก็จะเป็นโฟมที่คล้ายกับ Nimbus ทั่วไปนะฮะ ฐานกว้างนะครับสำหรับ สามสิบ ฐานกว้างมาก หน้าก็กว้าง ท้ายก็กว้างนะฮะ กว้างไปหมด ลองสังเกตดูนะครับ มีความอวบอั่นมากกว่าทุกรุ่นนะฮะ เท่าที่ผ่านมานะครับ รองเท้าจะมีโครงแข็งมากๆนะแข็งแรงมากพร้อมทั้งมี ตรงนี้ไม่ได้เป็นลายเฉยๆนะฮะเป็นพลาสติก ซึ่งช่วยประคองส้นเท้ามากขึ้นอีกนะครับให้ส้นเท้าอยู่ บนรองเท้าอยู่ในรองเท้าไม่มีการเลื่อนไหลสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษนะฮะ ข้อเท้าล็อกแบบปกติเต็มที่นะครับ หุ้มนวมเต็มที่ลิ้นเป็นลิ้น หนาพอสมควรนะฮะ เอ่อการสวมใส่ค่อนข้างสบายนะครับแต่จะค่อนข้างแน่นนะผมใส่ตรงไซส์ได้ คู่นี้ก็จะออก อาการอย่างแรกนะมีเพื่อนหลายท่านคุยกันมาว่าเออไปลองสวมแล้วรู้สึกว่ารองเท้ามัน นุ่มยวบจมนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นการ ออกแบบของเขานะฮะคือ Kayano เนี่ยออกแบบมาให้มีการประคองที่มากนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าโฟม สูงขึ้นมาแบบนี้นะฮะมันจะเหมือนเท้าเราตกลงไป แล้วเขายัง คาดว่ามีการจูนโฟมนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยทำเป็นบ่อเหมือนเป็น เป็นอ่างแบบนี้นะครับเพื่อให้เท้าเราจมลงไปในนี้นิดหนึ่งนะการจมลงไปในนี้ก็จะยิ่งเพิ่มความ มั่นคงมากขึ้นเท้าก็จะไม่ตกออกจาก midsole นะฮะไม่ตกซ้ายตกขวาออกด้านนอกนะครับก็คือจมอยู่ใน midsole เลยนะฮะช่วงกลางหน้าก็เช่นกันนะครับ คู่นี้ด้านท้ายจะออกแน่นนะฮะประคองด้วยปีก แต่ส่วนกลาง ตั้งแต่เลยกลางเท้าไปจนถึงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอาการจมเล็กๆนะครับ วางเท้าไปแล้วอาจจะรู้สึกจมหรือเวลาเหยียบส่งเท้าอาจจะรู้สึกจมนั่นก็คือเขาต้องการไม่ให้เท้าเราไหลออกด้านซ้ายด้านขวานะฮะเพราะฉะนั้นกดปุ๊บมันจะจมเหมือนจะยวบลงไปนิดนึงแล้วมันก็จะหยุดนะครับ สามารถส่งต่อได้แต่นี่ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่มันต่างกับ Nimbus ชัดเจนคือเวลาเหยียบแล้วด้านหน้าเราจะรู้สึกถึงพื้นนะรู้สึกถึงพื้นได้มากกว่า Nimbus นะ Nimbus เนี่ยเหยียบลงไปแล้วจะไม่รู้สึกถึงพื้นเลยแต่ Kayano เนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเหยียบถึงพื้นหน่อยถ้าลองสังเกตดูนะครับอ่า อันนี้ลองดู นะครับมันจะนุ่มๆนะตรงกลางเนี่ยจะนุ่มกว่าด้านขอบนะครับขอบจะแข็งและตรงกลางจะนุ่มเพื่อการรองรับแต่ความแน่นของ Kayano เนี่ยก็เป็น ข้อดีข้อหนึ่งและการยุบด้านหน้าก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งคือทำให้รองเท้าค่อนข้างจะไหล นะครับมีการ ไหลไปด้านหน้าที่ดีเร็วนะเพราะว่ามันยุบ เพื่อเพื่อให้เท้าเราไปได้ข้างหน้าได้เร็วขึ้นด้วยนะ อันนั้นเป็นผลพลอยได้ที่เขาออกแบบมานะครับ ท้ายเนี่ยแน่นแล้วก็มีการส่งแรงไปด้านหน้าดีนะครับเป็นรองเท้าที่รองเท้าคู่ใหญ่ที่วิ่งแล้วไม่รู้สึกเทอะทะนะครับ สามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆ มีความสนุกสนานดีทีเดียว โฟมเป็นโฟม FlyteFoam Blast Plus Eco นะฮะก็เป็นโฟมรุ่นใหม่ของเขา ซึ่ง Eco เนี่ยก็จะถ้าเท่าที่ผมสังเกตผมมีความรู้สึกว่าโฟม Eco จะมีความแน่นกว่าโฟม FlyteFoam Blast Plus ธรรมดานิดเล็กน้อยนะครับ อันนี้ที่เห็นสีน้ำเงินนี้เป็นโฟมที่แข็งกว่านะเป็นระบบ สี่ ดี ของเขาที่เขาออกแบบมาใหม่ ต่างกับรุ่นเก่าเล็กน้อยนะรุ่นเก่าจะเป็นโฟมแข็งด้านในเต็มๆเวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกด้านในแน่นมากนะอันนี้ก็จะคือมีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังได้ความมั่นคงอยู่ เท้าไม่มีล้มนะฮะวิ่งแค่ไหนผมลองเหยียบแม้กระทั่งกิ่งไม้แล้วก็แล้วหลายอย่างนะครับ ลองเหยียบทั้งกิ่งไม้ทั้งพื้นไม่เรียบอะไรนะฮะแกล้งรองเท้าว่าอย่างนั้นเถอะไม่มีอาการเอียงเป๋อะไรทั้งสิ้นนะฮะรองเท้ามั่นคงสุดๆนะครับ กับรองเท้าคู่นี้นะฮะใส่แล้วไม่ต้องกลัวคนที่น้ำหนักเยอะ คนที่เท้าล้มเท้าแบนนะใช้คู่นี้ก็จะมีความสุข แต่เลือกไซส์ให้ถูกต้องหน่อยเพราะรองเท้าค่อนข้างกระชับเขาออกแบบมาให้กระชับนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่าหลวมเกินไปเพราะถ้าหลวมเกินไปก็จะเสียการประคองที่ดีของเขา ถัดมาที่ Nimbus นะ Nimbus จะเป็นอะไรที่ดูละมุนละไมกว่านะครับ Kayano เน้นความแข็งแรงนะ Nimbus เน้นความละมุนละไมนุ่มดูนุ่มนวลกว่านะผ้าก็จะเป็นผ้าคล้ายกันนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผ้าของ Nimbus มันจะนุ่มกว่าการสวมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะนุ่มเท้ามากกว่านะลิ้นก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ใส่แล้วรู้สึกว่า Nimbus มันนุ่มนวลไปหมดทุกอย่างนะฮะคู่นี้เหมือนถ้าพูดกันจริงๆก็เหมือนชื่อเขานะครับ Nimbus เนี่ยเป็นชื่อเมฆนะก็นุ่มนวลเหมือนเมฆจริงๆในการสวมใส่เข้าไปนะฮะล็อกเท้าก็เกือบจะคล้าย Kayano นะครับ แต่เลื่อนลงไปมีขอบแล้วขึ้นมาเน้นความสวยงาม เน้นความเพรียวมากขึ้นนะมีนวมเต็มเช่นกัน การประคองอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ Nimbus แล้วไม่เป็นรองเป็นรองเท้า neutral แล้วไม่ได้เป็นรองเท้า stability แล้วเนี่ยมันจะประคองไม่ดีนะครับ ส้นก็ยังมีโครงที่แข็งมากๆอยู่นะฮะอันนี้คือแข็งแข็งเลยนะครับ เช่นเดียวกับแบบนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะเป็นโครงแข็งๆนะครับ แล้วก็ ประคองมาจนถึง บริเวณด้านนี้นะฮะ ในแนวนี้ แข็งเลยทีเดียวมีหูอะไรอันนี้ก็จะดูมีกิมมิคหน่อยโฟมก็จะดูมีลายลวดลายพริ้วไหวนุ่มนวล กว่านะครับสื่อถึงความนุ่ม ด้านหน้าเนี่ยถ้าสังเกตด้วยสายตาจะรู้สึกว่าด้านหน้าของ Nimbus จะหนากว่าเล็กน้อยนะฮะและการ จูนมาทั้งๆที่โฟมเป็นโฟม FlyteFoam Blast Plus Eco เหมือนกันกับเจ้านี่นะครับอย่างแรกที่ไม่เหมือนกันคือสีสันหน้าตาไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้มีความเนียนๆนะครับอันนี้จะออกแนว จะพูดว่ายังไงดีมันจะด้านๆนะฮะ อ้อลืมบอกไปคู่นี้เขาใส่ เพียวเจลไว้ตรงส้นเท้านะครับเขาเก็บเข้าไปหมดแล้วจะสังเกตว่ามันไม่เหมือนกับ รุ่นก่อนๆที่มีเจลสีเงินสีใสๆเป็นสีๆนะฮะเป็นพลาสติกสีๆอยู่ด้านนอกอันนี้จะไม่มีแล้วนะครับนี่ก็ไม่มีเช่นกันนะฮะเขาใส่ไว้ด้านในเอาเพียวเจลไปใส่ไว้ตรงนี้นะฮะเป็นก้อนเล็กๆรองรับตรงส้นเท้า มาที่ Nimbus ต่อนะครับ Nimbus เนี่ยมีความ นุ่มนวลตั้งแต่ใส่นะฮะแล้วก็มีความนุ่ม มากกว่า Kayano ชัดเจนนะฮะเวลาเหยียบ แต่มันไม่ได้ยวบนะครับคือความยุบมันนุ่มก็จริงนะครับมีความละมุนเท้ามากกว่าแต่ผมมีความรู้สึกว่ารองเท้ามันจะยุบ น้อยกว่าโดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยรู้สึกได้ชัด เลยว่ารองเท้าค่อนข้างแน่นกว่านะก็ไม่ทราบว่าเป็นด้วยเหตุผลกลใดเขาจูนโฟมมาแบบไหนหรือยังไงนะครับแต่การบีบเนี่ยจะรู้สึกได้ว่า รองเท้า Kayano โฟมมันแน่นกว่านะในขณะที่ Nimbus โฟมมันจะมีความนุ่มละมุนมือกว่าละมุนเท้ากว่านะ การวิ่งช้าๆวิ่งสบายนะครับรองเท้าก็ได้เต็มที่เช่นกันเพราะอย่าคิดว่ามันเป็น Nimbus แล้วจะต้องปราดเปรียวว่องไวเขาเป็นรองเท้า Max Cushion แล้วก็ออกแบบมาให้มีความมั่นคงเช่นกันนะกว้าง กลางเท้ากว้างใส่สบายมากๆนะครับ ไม่มีอาการบีบท้ายก็กว้างหน้าก็กว้างนะฮะลงเท้าได้เต็มที่ มันก็ยังมีความมั่นคงมากๆอยู่นะครับไม่มีอาการเอียงในล้มใน นะฮะ ลงส้นลงตรงไหนก็นุ่มไปหมดนะครับแต่ไม่ยวบนะแล้วก็ไม่มีการสลายแรงที่มากเกินไปคือ ได้ความนุ่มนวลที่พอดีนะแล้วก็ยังมีแรงคืนพอจะสนุกอยู่บ้างนะครับ แม้ว่าจะเป็นรองเท้าอวบอั่นขนาดนี้ก็คือไม่ได้กินแรงมากมายอย่างที่คิดนะวิ่งช้าก็ไปได้เรื่อยๆสบายๆนะครับวิ่งเร็ว ก็พอได้เลยนะอันนี้คู่นี้ผมวิ่งได้ถึงประมาณเพจห้านะครับก็ถือว่าพอเพียงแล้วกับรองเท้า ระดับนี้นะฮะคือการเร่งเนี่ยกับรองเท้าแบบนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้นิดนึงว่าทั้งสองคู่เนี้ยการเร่งความเร็วแบบกดหนักๆมันก็จะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้าสไตล์นั้นมันเป็นรองเท้าที่ ควรจะเร่งไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ย Kayano สามารถเร่งความเร็วได้เหนือกว่า Nimbus เล็กน้อยนะฮะเพราะว่าความละมุนละไมเขาน้อยกว่านะครับ มีความคล่องแคล่วในการเร่งมากกว่า แต่ก็เช่นกันคือรู้สึกถึงพื้นมากกว่า Nimbus เนี่ยเหยียบส่งแล้วไม่รู้สึกถึงพื้นนะฮะไม่ไม่รู้สึกว่าหน้าเท้าแตะพื้นเล็กๆแบบ Kayano นะครับ Kayano เนี่ยไม่ได้แบนจนถึง พื้นจริงๆนะแต่มีความรู้สึกถึงพื้นมากกว่า feel ground เยอะกว่านั่นเอง เออดอกยางก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ Kayano เนี่ยรู้สึก นุ่มนวลกว่าเออขออภัยครับ Kayano เนี่ยแข็งกระด้างกว่า Nimbus เล็กน้อยนะฮะดอกยางของ Nimbus เนี่ยจับแล้วมันจะรู้สึกนุ่มกว่า แล้วก็ดอกจะเรียบกว่านะในขณะที่ดอกของ Kayano เนี่ยมัน จะว่าคล้ายๆดอก trail หน่อยๆ ก็ว่าได้นะเป็น light trail คือเป็นดอกที่ดูสมบุกสมบันกว่าในขณะที่ดอกของ Nimbus เนี่ยเป็นดอกเรียบ มากๆนะครับ เรียกว่าเป็นยางถนนกับยาง all terrain ละกันนะ เอ่อด้านใน insole นะครับ insole ของทั้งสองรุ่น เป็นโฟม รุ่นนี้เขาไม่ได้เขียนมานะฮะว่าเป็น OrthoLite ผมไม่แน่ใจว่าใช้ OrthoLite หรือเปล่า แต่ว่าลักษณะมันเหมือนนะครับ หนา นุ่มเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีการเสริมอะไรเป็นพิเศษนะครับ ของ Kayano ก็เป็นทรงนี้เช่นกันนะฮะไม่ได้เสริม ด้านด้านในเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าเขาใช้การออกแบบ แทนการมา ออกแบบที่ insole แทนนะครับ ซึ่งจะลดความน่ารำคาญในการสวมใส่ ได้เยอะนะฮะ ก็คือมีความมีความสบายในการสวมใส่มากกว่านะครับ มีอะไรอีกไหมที่ต่างกันก็เนี่ยนะฮะก็คือน่าจะเป็นหน้าตานะครับ บางท่านก็ชอบหน้าตาแบบ Nimbus นะฮะบางท่านก็ชอบหน้าตาแบบ Kayano เออ มันสามารถใส่เที่ยวได้ทั้งคู่นะถ้าเอาจริงๆแล้วคู่นี้เนี่ยเท่าที่ถามมาจากตอนที่ผมไปได้คู่นี้มาเนี่ย ร้าน ASICS บอกว่าคู่นี้ขายดีมากกับ เด็กมัธยมปลายนะครับ นิยมซื้อไปใส่เป็นรองเท้า พละกันมาก เพราะว่าเป็นรองเท้าสีขาวล้วนนะขายดีมากๆ ก็แสดงว่า หน้าตาถูกใจวัยรุ่นพอสมควรนะไม่ได้ดู เออเป็นรองเท้ากีฬาจ๋าเท่ากับ Kayano นะฮะ Kayano จะดูยังเป็นรองเท้ากีฬามากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีความสวยงามเช่นกัน น้ำหนัก Nimbus จะเบากว่า Kayano เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะไม่ได้ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะนะครับ ก็คือเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างหนักทั้งคู่ Kayano จะหนักกว่าชัดเจน เพราะ โฟม หนาแน่น สูงชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ยางเอาโซที่หนากว่า แล้วก็มีมากกว่า Nimbus นะ แต่เรื่องความทนเนี่ยหายห่วงความทนความเกาะเนี่ยผมลองวิ่งแล้วมัน ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะฮะทั้งดอกเรียบหรือทั้งดอกที่เป็นแบบบ้างๆแบบนี้นะครับ ท้ายสุดก็ต้องถามว่าท่านชอบอะไรมากกว่านะ เจ้า Nimbus เนี่ยมันมั่นคงขนาดที่ถ้าผมคิดเอาเองแล้วพอดีผมเป็นคนเท้าปกติไม่ใช่เท้าล้มนะครับ ด้านในด้วยความกว้างของเขาเนี่ยแล้วก็ พื้นไม่ได้ยกขึ้นนะถ้าดูด้านข้างพื้นจะไม่ยกขึ้นแบบนี้เลยคือลงได้เต็มเท้านะครับ ก็ถ้าท่านไม่ได้ล้มมากๆแบนมากๆนะจะอยากใส่ Nimbus ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เอ่อวิ่ง เร็ววิ่งช้าวิ่งอะไรก็ สุดแล้วแต่ท่านวิ่งได้ สบายๆนะครับละมุนเท้าอย่างที่ผมพูดว่าเป็นเป็นละมุนพันนะส่วนคู่นี้ก็จะแบบออกแนว แน่นขึ้นนิดนึงนะก็แล้วแต่ท่านชอบเลือกได้สำหรับสองคู่นี้นะครับการ ท่านที่เริ่มวิ่งใหม่ๆนะเออต้องการการปกป้องที่ดี หรือคนที่วิ่งมานานแล้วต้องการรองเท้าสบายๆนะครับวิ่ง Easy วิ่ง Recovery หรือวิ่งโซนสามวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งเก็บระยะเนี่ย สองคู่นี้น่าจะ ตอบโจทย์ได้ดีคือไม่ผิดหวังแน่นอนว่ามันจะไม่ทำให้เราเจ็บทั้งคู่นะฮะมีการปกป้องที่ดี มีฐานที่กว้างนะครับสามารถลงเท้าได้สบาย ก็น่าจะมีประโยชน์ กันบ้างนะฮะกับรองเท้า Max Cushion ยอดนิยมสองคู่ของ ASICS นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube นะฮะกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ